เอาละครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ OnePunchMan วันนี้ ผมลืมแล้วว่าผมจะพามาดูอะไร <laughs> คือผมตอนแรกผมจะมารีวิว Silver Fang เว้ย เพราะว่ามันวนกลับมาใช่ไหม แต่แบบ มันมีอีกอันหนึ่งที่แบบ เด็ดดวงกว่าครับทุกคนนะ ผมเลย จะเก็บ Silver Fang ไว้รีวิวทีหลังนะ อาจจะเป็นอาทิตย์หน้านะครับนะ ถ้าผมว่างผมจะมารีวิวให้ดู คืออาจจะไม่ได้กดตัวหรอกเพราะผมก็ชอบแล้วนะ แต่แบบว่า ไม่ได้ใช้นะครับในทีม นี่ท่าปั้นโรตีอบัง <laughs> เก่งมากนะครับนะในการ์ตูน ก็วันนี้ กิจกรรมที่ดีกว่า Silver Fang นะครับ มันอยู่นี่นี่เอง ซอมบี้แมน โอ้โห โคตรเท่ แต่คือผมงงเว้ยว่าทำไมมันเป็นน้ำเปล่า เอาเป็นน้ำทะเลก็ได้ อ๋อ คือแบบยิงใส่ตาแล้วเค็มและแสบตาศัตรูยอมแพ้ ทุย น่าจะเป็นน้ำกรดมากกว่านะครับ สีเขียวจะได้เท่ๆเนาะ อันนี้เขาก็เอาชุดแฟชั่นมารีนะครับ เป็นแบบกิจกรรมซัมเมอร์ นี่ก็ทัตสึมากิ น่ารักมาก ต่อไปก็ฟูบุกิ168นะครับ ไม่แพงนะ อะตอมิก 268 ก็ยังถูกกว่าตัวอื่นนะครับ ก็โอเคนะ ต่อไปครับตัวหลักเรา ซอมบี้แมนครับ โคตรเท่อะทุกคน 368 นี่ถือว่าไม่แพงนะครับนะ เหมือนจีนย่อผมเคยเห็นว่าแบบอยู่ที่ 568 นะ 368 เป็นเงินเท่าไหร่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวลองไปคิดดู ใครที่แบบเล่นเซิร์ฟไทยแล้วเคยซื้อชุดแฟชั่น ราคาเท่าไหร่ก็บอกผมด้วยแล้วกัน ผมเดาว่าน่าจะตกอยู่ที่ 1,500 นะ น่าจะ 1,500 นะครับ ก็คุ้มอยู่นะ ก็เดี๋ยววันนี้ผมไปยืม คลิปเพื่อนมานะครับ เดี๋ยวเราตัดไปดูกันดีกว่าว่าชุดอ่ะเขาเปลี่ยน skill ไหม โอเค อันนี้ก็ ID ยืมเพื่อนนะครับนะ ยืมเพื่อน <laughs> กูจะโดนไปเนี่ยไอ้สัส โอเค เขาไปไกลมากนะครับนะ เขาเล่นจีนย่อนะครับ อันนี้ก็คือ skill core ปลดล็อกขั้น 3 แล้ว ผมจะ ไม่อธิบายแล้วกันนะว่าทำอะไรได้ เพราะมันเป็นการ spoil เซิร์ฟไทยตัวยังไม่ออกเลย จะให้ไป แปล skill ขั้น 3 นี่มันก็เกินไปนะครับนะทุกคน ก็ อันนี้เราก็ดูขำๆครับว่าเขาเปิดไปไกลมากนะ แต่ผมก็ขอสงวนไว้แล้วกัน ถ้าใครอยากแปล ก็ ถ่ายรูปแล้วก็ไปแปลได้นะครับนะใน Google Translate อันนี้ผมมาขอเก็บไว้ก่อน เพราะว่ามัน ค่อนข้างไกลแล้วก็แบบยังไร้ประโยชน์นะ อันนี้ก็ skill ขั้นแรกครับ ใช้แดง 3 ตัวเพิ่มเลือด แล้วก็ได้ลูกไฟทุกครั้งที่โดนโจมตีหรือใส่สถานะผิดปกติใส่ศัตรูนะครับ ถ้าซอมบี้แมนวนกลับมาในเซิร์ฟผมอะเดี๋ยวผมจะลงลึกให้อีกทีนึง ว่า skill เขาทำอะไรได้นะ ตอนนี้เรามาดูแค่ชุดแฟชั่นกันก่อนเว้ย คือผมเห็นชุดแฟชั่นครั้งแรกแล้วผมแบบ กรี๊ดแตกแม่งโคตรเท่ เป็นชุดแฟชั่น ชุดเดียวนะ ที่ผมว่า skill มันเปลี่ยนนะครับ ถ้ามีตัวไหน skill เปลี่ยนก็บอกผมในคอมเมนต์แล้วกัน เพราะผมไม่เคยเห็นนะ ผมเพิ่งเห็นเนี่ยครั้งแรกว่า skill เปลี่ยน เดี๋ยว อะไรวะเนี่ย อ๋อนี่ เดี๋ยวไปดูว่า ไม่ใส่ชุดแฟชั่นกับใส่ชุดแฟชั่นมันต่างกันยังไงนะครับ มันคุ้มไหมที่เราจะจ่ายเงินในราคาเท่านี้ อันนี้ก็เราเอาชุดออกก่อน ลองแบบไม่ใส่ชุดดูก่อนนะครับนะ ว่า ตีเป็นยังไง ถ้าไม้ตายเป็นยังไงนะครับ ก็ ถ้าไม้ตายนี่เราปลดล็อกอาวุธนะ มันก็เลยจะเปลี่ยนท่าไม้ตายนิดนึง ถ้าใครที่ไม่ปลดล็อกอาวุธก็จะเป็นท่าไม้ตายแบบเดิมก็คือฟันทุบปึ้ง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 แล้วก็ยิง อันนี้ก็จะเปลี่ยน เดี๋ยวจะเปลี่ยนยังไง เดี๋ยวไปดูกันครับ ทดสอบกัน อันนี้ยังไม่ใส่ชุดแฟชั่นนะ มาลอง skill กันดูก่อน อย่างเท่ ถ้าผมมีซอมบี้แมนผมก็จะซื้อไว้ชุดเนี้ย เท่มากนะ โอเคเดี๋ยวเรากดออกไปก่อนนะครับนะ เดี๋ยวเราไปดูท่าตีปกติกันบ้าง ว่าเป็นยังไง แบบนี้นะ ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับนะ เดี๋ยวเราไปใส่ชุดแฟชั่น แล้วเรามาดูกันว่า skill เปลี่ยนไหม นี่ใส่ชุดแฟชั่นก็พลังบวกด้วยนะครับนะ สำหรับใครที่ไม่รู้นะว่าชุดแฟชั่นพลังบวก ชุดแฟชั่นเพิ่มพลังครับ อันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่า skill เปลี่ยนหรือเปล่า โคตรสวยครับทุกคน เป็นสีฟ้านะ ก็ นั่นแหละอย่างที่ผมบอกน่าจะเป็นตัวแรกนะที่ผมรู้ว่า skill เปลี่ยน อันนี้เดี๋ยวเราไปดูท่าตีปกติ ท่าตีปกติก็เปลี่ยนเหมือนกันนะครับ เป็นยิงกระสุนสีฟ้า ยิงปืนฉีดน้ำใส่ คือผมก็จำไม่ได้แล้วว่าตัวอื่นมันเปลี่ยนไหม เดี๋ยวเราไปดู gameplay กันยาวๆดีกว่า ว่า ซอมบี้แมนชุดแฟชั่นอ่ะ มันจะเท่แค่ไหนครับทุกคน นี่นะครับที่พลังเพิ่มมันเพราะแบบนี้นะ เรายิ่งมีรูปภาพเยอะเราก็จะได้สถานะ status เพิ่ม ก็ เนี่ยครับตามนี้เลย เพิ่มพลังเพิ่มเลือดเพิ่มทั้งทีมเพิ่มตัวเองอะไรแบบนี้นะ ก็เลยทำให้ใส่ชุดแฟชั่นแล้วพลังมันเพิ่มนะครับนะ แต่ก็ต้องซื้อรูปอีกเยอะนะ โอเคเดี๋ยวเราไปดู gameplay กันครับ ทีมซอมบี้แมนก็ต้องใช้ตัวสีแดง 3 ตัวนะครับ ส่วนตัวซอมบี้แมนเองเนี่ยจะเป็นสีเหลือง ก็คือง่ายๆ core มันก็คือใช้เหลือง 1 แดง 3 เพื่อ Active Core ของเขานะครับนะ core นี่ก็ดีมากเป็นตัว core ตัวใหม่ที่แบบเปลี่ยน meta ไปเลยนะ ก็คือจักรพรรดิเด็กนี่ตกกระป๋องนะครับนะ ราชาก็สู้ไม่ได้นะครับนะ เพอซอมบี้แมนมาผมแบบ อยากให้ทุกคน เก็บตั๋วไว้เว้ย หลายคนถามผมว่ากดการโลดีไหม กดแฟตดีไหม หรือกดซอมบี้แมนดี ผมแนะนำว่าให้กดซอมบี้แมนก่อน คือถ้าเรามีตัว core ตัวอื่นมันก็จะตามมาเองแหละครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกแมตช์ ว่า core ซอมบี้แมนอะมันทำงานยังไง เนี่ยเขาก็จะเพิ่มเลือดอะไรปกติของเขานะครับ แต่เหมือนครั้งนี้เขาจะเอาซอมบี้แมนมายืนเฉยๆนะ เราใช้คอเกโลเกโล คอเกโลเกโลก็ยิ่งโกงไปอีกระดับหนึ่งเลยนะครับนะ เดี๋ยวดูเลือดเต็ม ไปไง โคตรโกง ผมคือ เซิร์ฟผมก็ยังไม่มาเว้ย ผมไม่สามารถรีวิวได้อย่างแบบจริงจังนะ ผมยังไม่รู้เลยว่าเกโลเกโลทำอะไรได้ แต่ที่ผมไปดูอ่ะ เนี่ยจากเพื่อนผมที่ให้ดูอย่างเงี้ย ก็คือแบบ โดนตีไปก็เลือดไม่ลดนะครับนะ เลือดกลับมาเต็มตลอดเลย ผมก็เลย คิดว่านะ ส่วนตัวนะ เกโลเกโลเนี่ยโกงกว่าซอมบี้แมน แต่เกโลเกโลคือตายแล้วตายเลยนะครับนะ ไม่เกิดเหมือนซอมบี้แมนนะครับ เราไปดูอีกทีนึง คือชุดแฟชั่นมันเท่มากเลยครับทุกคนนะ ถ้าใครคิดจะกดซอมบี้แมนผม แนะนำให้กดชุดแฟชั่นไปด้วยนะ มันแบบ สุด cool ครับ เหมาะกับประเทศเรามากเลยนะ นี่ กระสุนฝังน้ำ ฟีนิกซ์ถึงกับไฟดับ โอ้โห ตีแรงมาก ทีเดียวซอมบี้แมนตายนะครับ แต่อยากจะบอกว่าตายแต่ไม่ตายนะครับ เดี๋ยวผมจะลุกกลับขึ้นมาใหม่ นอนตรงนั้นไปก่อน คือถึง turn ตัวเองเขาจะฟื้นคืนชีพกลับขึ้นมานะครับนะ ได้4รอบครับสูงสุด ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วตอนนี้เรามี Facebook แล้วอยู่ทางมุม ซ้ายนะครับ ฝากกดด้วยนะครับนะ